ตัวหลอกแอร์แบ็กใส่ก่อน สำคัญเลยนะมิซูเนี่ยถ้ามันโชว์แล้วมันไม่ดับนะใส่หลอกใส่เดิมยังไงก็ไม่ดับนะครับต้องไปลบโค้ดอย่างเดียวนะ ดับไหมเนี่ยดับแล้ว คอนะใช้รหัสอะไรวะ M19 ใส่ไปอย่างนี้มองไม่เห็นดึงมันออกก่อนเลยจะได้เห็นชัดๆใส่ลงไปตรงๆนี้แหละ โอเคออกแล้ว
ผ้าเช็ดรถเกรด A สำหรับรถคุณ สนใจสั่งซื้อลิงก์ด้านบนและใต้คลิป ราคาผืนละ 7 บาทเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Triton นะครับ ท้ายมน ไททันตัวแรกนะท้ายมนเราจะมาเปลี่ยนพวงมาลัยกันนะครับเนี่ยนะครับพวงมาลัยเป็นแอร์แบ็กด้วยนะ แอร์แบ็กลูกเดียวฝั่งพวงมาลัย แล้วก็เท่านั้นแหละ <laughs> คันนี้เขาเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีน็อตเป็นน็อตประแจดาวอยู่ ไม่รู้ภาษาช่างเขาเรียกอะไรผมเรียกประแจดาวเนี่ยเราประแจดาวเนี่ยเบอร์อะไรวะเนี่ย30ใส่แล้วก็ไข ลืมเลยก่อนถอดนะ แต่ดัง ก่อนถอดต้องเทคก่อนนะครับแต่ดังไหมไฟแอร์แบ็กโชว์อยู่แล้วไหมนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเราใส่ไปแล้วเราไม่รู้ว่าเดิมมันดังหรือไม่ดังนะเดี๋ยวพอใส่เข้าไปแล้วมันไม่ทำงานเราต้องมานั่งแก้ปัญหาอีกนะครับว่ามันเป็นอะไรนะ ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ทำงานแต่แรกเลยก็จบ โอเคคันนี้มีแอร์แบ็กเนี่ยสำคัญเลยนะครับกุญแจห้ามไขนะ กุญแจรถนี่ห้ามเลยนะ จนกว่าจะติดตั้งเสร็จนะครับใส่ตัวหลอกแอร์แบ็กอะไรให้เสร็จเลยนะ ไม่งั้นนะเดี๋ยวพอไฟแอร์แบ็กมันโชว์ปุ๊บ มันจะไม่ดับ มิซูกับนิสสันเนี่ยอันตรายนิสสันยังมีวิธีเอาดับนะครับแต่มิซูเนี่ยไม่ได้เลยนะ โอเคไขออกละดึงมันจะดังนิดนึงนะกระชากมันออกมาอย่างนี้เลยนะ1 2เห็นไหม นี่นะครับด้านหลังเขาเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมอันนี้ ปลั๊กแอร์แบ็ก แล้วก็ปลั๊กแต่ออกก่อน โอเค ปลั๊กแอร์แบ็กเนี่ยน่าจะถอดจากด้านบน งี้ มันจะเป็นสลักอย่างนี้ มันจะเป็นสลักงี้ดึงลงงี้ นะ ดึงลงปุ๊บแล้วก็ถอดหลุดออกได้เลยนะเดี๋ยวตัวหลอกแอร์แบ็กเดี๋ยวเราจะมาเสียบตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไขพวงมาลัยออกก่อนนะ โอเค เบอร์17 เดี๋ยวหาย โอเคออกละ นี่คอนะใช้รหัส อะไรวะ M19 ใส่ไปอย่างนี้มองไม่เห็นดึงมันออกก่อนเลยจะได้เห็นชัดๆขาก็มีอยู่ข้างล่างนะครับ ใส่ลงไปตรงๆนี้แหละ เนี่ยใส่อย่างเงี้ยมันจะใส่ยาก คออ่ะดูนะว่าใช่ไม่ใช่นะ ถ้ามันใช่ยังไงมันก็ใช่แต่ว่าเนี่ยตอนเนี้ยมันกดไม่ลงเพราะว่าเหมือนเฟืองมันอ่ะไอ้เพลามันอ่ะมันแน่น เราไขเอาประแจเอาไอ้น็อตเนี่ยไขลงไปได้เลยนะไขเดี๋ยวมันก็จะลงไปแต่พยายามใส่ให้มันตรงนะครับแล้วก็ไขลงไปทีเดียวนะเพราะว่ามันจะเอาออกไม่ได้ ตัวหลอกแอร์แบ็กใส่ก่อนที่จะทำอะไรต่อนะครับเดี๋ยวลืม นี่นะตัวหลอกแอร์แบ็ก ขาข้างไหนก็ได้ เหมือนกันใส่เข้าไปเลย งี้ ขอไอ้นี่หน่อยเทปพันสายไฟ มายัง อย่างนี้นะใส่เข้าไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพับเก็บไว้นะครับ สำคัญเลยนะมิซูเนี่ยถ้ามันโชว์แล้วมันไม่ดับนะใส่หลอกใส่เดิมยังไงก็ไม่ดับนะครับต้องไปลบโค้ดอย่างเดียวนะ ไอตัวลบโค้ด ODB2 ไม่ออกนะครับต้องไปเอากล่องใหญ่ลบนะผมบอกก่อนนะ
ผมแนะนำให้ปอกนะครับ ปอกแล้วก็ปาดสายเข้านะแล้วพันไว้เพราะว่าพันอย่างที่ผมทำในคลิปเนี่ยมันหลุดนะครับ ผมลองแล้ว สุดท้ายแล้วผมก็ปาดแล้วก็เข้าสายเอาครับ
ดับไหมเนี่ยดับแล้ว เห็นไหมไฟแอร์แบ็กดับแล้วนะใช้ได้นะครับ จบนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะไขน็อตตัวนี้ลงไปก่อน เดี๋ยวนี้รู้สึกจะต้องผ่าบ่าข้างล่างด้วยเพราะคอมใหญ่กว่า แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไขนี้ลงไปก่อน พอเราไขลงไปแล้วเนี่ยถ้าที่บ้านทำกันเองที่บ้านนะผมบอกเลยนะมันเอาไม่ออกนะครับมันดึงยังไงก็ไม่ออกนะมันต้องใช้ตัวดูดคอออกมานะถ้าอัดลงไปแล้วนะถ้าคอมันเป็นแน่นๆแบบนี้นะ นี่ผมเคยเจอมีคนถามนะเนี่ยคอเบอร์เนี้ยใส่ไม่ได้เนี่ย ผมว่าคงจะเจอปัญหาอย่างที่ผมเป็นเนี่ยแหละก็คือ อย่างที่ผมเป็นตอนเนี้ย คือมันแน่นอ่ะคือเฟืองมันแน่นแล้วมันกดไม่ลงนะกดไม่ลงเราน็อตไขอัดมันลงไปเลยนะครับง่าย ถ้าเรามั่นใจแล้วว่ามันใช่อ่ะยังไงมันก็ใช่ แต่อย่าแบบคอเขารหัส นี้ไปพิเรนเอารหัสอื่นมาใส่มันก็ไม่ใช่นะ อ่ะ โอเคอันนี้แน่นแล้ว อย่าไปไขมันตึงมากครับ ทีนี้ไอ้คู่นี้แหละ สายแต่กับสายแอร์แบ็กเนี่ยเอาพันไว้อย่างนี้แล้วกันนะ หลบอย่างนี้สายแต่เนี่ยต้องต่อ ในชุดน็อตอ่ะเขาจะมีสายต่อมาให้ แอร์แบ็กเนี่ยเราพันทับไว้อย่างนี้ นะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนพันนะเดี๋ยวเรา cable tie ต่ออีกทีนึงเส้นเนี้ย ในสาย ในชุดน็อตมันอ่ะแดงเอาชุดน็อตเอาน็อตมันมาด้วย มันจะมีน็อตอยู่ในถุงที่เป็นน็อตตัวยาวมันจะมีสายต่อแต่อยู่เอามาทั้งชุดเลยมันต้องเอาน็อตมันใส่ ไอปอกคอเนี่ยแลดูเลยเดี๋ยวเราจะต้องโมมันนิดนึงนะ เนี่ยเพราะว่ามันน่าจะติด ข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวเราใช้ตัดเอาครีมตัดเอาแต่ว่าก่อนตัดเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเก็บชุดนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็พัน cable tie เอา cable tie รัดไว้นะ นี่เดี๋ยวรัดสกอตเทปทับตรงนี้ทับอีกชั้นหนึ่ง นะแล้วเดี๋ยว cable tie รัดไว้กันมันหลุดนะอันตราย คือไม่ใช่อะไรนะถ้ามันหลุดขึ้นมานะแล้วมันไฟมันโชว์นะแล้วมันแก้ไม่ได้ปัญหาคือ แค่นั้นแหละ อ่ะเราปลั๊กแต่ต่อก่อนนะ แล้วก็เทปพันไว้ เดี๋ยวมันช็อตกันเดี๋ยวเสียงมันดังเจอด่าเมียพ่ออีก โอเคนะอ่ะ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะ บากอันนี้ด้วยขึ้นมา2ข้อแล้วก็ยาวประมาณเนี้ยไอความยาวเนี่ยกะเอาเองนะครับเพราะว่าแล้วแต่มันอุ้ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ย มันใส่ไม่ได้ ประกบลงไปครับ ให้ล็อกที่เราบากให้มันเข้าไปตรงสายไฟพอดีนะ โอเคแล้วพยายามกดลงไปให้มันลึกๆนะครับ โอเคนี่ประมาณนี้ นะ ประกบพวงมาลัยครับ แป้นแต่เราลองก่อนว่าแต้มลั่นไหมนะ โอเค ใช้ได้ ประกบเอาแป้นแต่ใส่ครับ นี้ อันนี้เข้ามาก่อนนะ จับไว้อย่างนี้ เอาทีละข้าง โอเค ทีนี้ ใส่เข้าไป ใส่สายแต่เข้าไปนะครับแล้วก็เอานี่กดเข้าไปนะแป๊บหนึ่ง หกเหลี่ยมนะ ใส่แป้นแต่เข้าไปเอาตรงข้างที่มันกดไม่ได้เนี่ยข้างเนี้ยเข้าไปก่อนข้างบนข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเรากดเอา โอเคแค่นี้ก็เข้าแล้ว ลงละ ลงล็อกแล้วแต่บิดยากยาก โอเค อ่ะเรียบร้อยแล้วนะ น็อตผมยังไขเข้าไม่แน่นนะเมื่อกี้ผมไขไว้แบบว่าไม่ให้มันสุด โอเคเนาะอัดน็อตนะครับกดประแจเข้าไปตรงๆนะ แล้วก็ไข โอเคครับคราวนี้มันเรียบร้อยประแจเราให้เขาไปเลยนะอันนี้ แต่วันนี้ของเราต้องเก็บแพง <laughs> เรียบร้อยครับสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับเดี๋ยวเราลองอีกทีหนึ่งนะว่า ไฟ airbag มันจะโชว์ไหมนะ นี่นะไฟ airbag อยู่ข้างในนี่นะ โชว์ไหม ดับไปแล้วเห็นไหมไฟ airbag ดับแล้วนะเรียบร้อย พวงมาลัยเนี่ยเหมือนจะไม่ตรงนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมไขมันก็จะอยู่อย่างนี้ เรียบร้อยครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ